พามาดูห่านอาบน้ำที่สระหน้าบ้านนะครับ ได้ยินเสียงผมไม่ได้จะร้อง ต้องพูดเบาๆมีความน่ารักจะตาย หนูน่ารักนะ <laughs> น่ารักดีครับแต่งขน ไปอาบน้ำที่สระหน้าบ้านมี2สระ หน้าบ้านกับหลังบ้าน ได้ยินเสียงผมมาเลยร้อง แต่งขนใหญ่แต่งใหญ่แต่งใหญ่เลยแต่งใหญ่เลย จะน่ารักไปถึงไหน แต่งขนแต่งขน แต่งใหญ่แต่งใหญ่ แต่งขนเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็จะนอนนะครับผมนอน นอน เอาปากอะไรเอาหัวมุดปีกบ้าง ยืนนอนนอนแบบนอนขาเดียวบ้าง ยืนแบบยืนขาเดียวแล้วก็นอนหรือว่าจะ นอนลงไปกับพื้นเลย ก็มี เขาเป็นสัตว์ที่แบบว่า เป็นกลุ่มนะครับผมอยู่เป็นเดี่ยวๆไม่ได้ ต้องอยู่เป็นกลุ่ม นะผมต้องมีคู่ ประมาณนี้ มีความน่ารักน่ารัก จับอุ้มได้ครับไอตัวที่ผมอุ้มเคยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ2ตัวจับอุ้มได้เลยจับอุ้มจับกอดจับหอมจับอะไรนะครับผม แต่หลังๆนี้พอเขามีลูกมาผมก็ไม่ค่อยได้อุ้มเขาเท่าไหร่เพราะว่า ไม่อยากให้เขาติดคนมากเกินไปนะผมถ้าเขาติดผมเนี่ย คือเขาเจอผมเขาจะหามาอยู่แต่กับผมไงคือมาอยู่แต่กับคนน่ะเลยเราไม่ต้องการให้เขามาอยู่ กับคนมากเกินไปนะผมให้เขาไปหากินบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่ามัน เราอยู่ เป็นครอบครัวนะผมไม่ได้อยู่แบบ เดี่ยวๆอะไรเงี้ยมีทั้งชอบและไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะประมาณนี้แหละ ถ้ามัน ติดคนมันก็จะมาหาแต่คนแล้วก็จะร้องพอมันร้องปั๊บเราก็จะอดใจไม่ไหวก็ต้องหาซื้อเอาลำมาให้กินเอาอะไรมาให้กินเนี่ยให้มันไปหากินเองบ้างก็จะดีผมก็จะให้ ครั้งหนึ่งก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นเป็นอาหารเสริมจะไม่ได้ให้เยอะให้แค่นิดเดียวคือแบบว่าให้รู้ว่าให้แล้วนะอะไรเงี้ย แล้วพอให้แล้วเขาจะไม่มากวนนะผมเขาก็จะเดินมาหาแต่เขาก็จะร้องเบาๆ ร้องเสียงอ้อนร้องเบาๆแล้วเขาก็จะนอนเล่นนอนแต่งขนไปของเขาโดยปกติของเขาแต่ถ้าเราไม่ให้เขาเนี่ยเขาจะร้องแหกปากเหมือนว่าขอกินหน่อยอะไรทำนองเนี้ยประมาณแบบ ขอฉันกินหน่อยเถอะอะไรประมาณเนี้ยคือให้ฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะ คือมาขอ พอเราให้แล้วเขาก็จะไม่มาวุ่นวายนะครับผมเขาก็จะอยู่ของเขาเรียบร้อยนะผมที่ผมเลี้ยงเนี่ยเรียบร้อย นะครับ ก็มีความน่ารักนะผมมีความน่ารักเลี้ยงเป็นสิริมงคลได้นะเนี่ยเขาเป็นสิริมงคลคล้ายๆกับหงส์จริงๆผมก็อยากเลี้ยงหงส์นะแต่ว่าหงส์ มันบินได้ก็เลยเลี้ยงห่านนี่แหละ ทำนองนี้ นะครับผม ยังไงก็ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรให้รอยยิ้มนะผมสัตว์เขาก็ให้รอยยิ้มกับเราให้ความสุขของเราแล้วก็ ช่วยเราหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าบ้านนะผมแล้วก็กำจัดพืชก็คือหญ้านะผมแล้วก็เป็นการเตือนภัยที่ดีเลี้ยงเป็นสิ่งที่คลายเหงาได้นะครับผมเป็นเพื่อนคู่มิตรคิดคู่ใจประมาณนี้ นะผม ตากแดดอาบน้ำเสร็จก็จะมาแต่งโคนนี่แหละแต่งโคนก็จะตากแดดตากแดดแล้วเขาจะไปหาที่ ตามร่มน้ำร่มไม้บางทีก็ตรงทุเรียนบ้างเนี่ยตรงต้นทุเรียนบ้างเขาก็จะนอนของเขาไป นะครับผมประมาณนี้ แต่งไปเขามีความน่ารักของเขา เนี่ยเดี๋ยวเขาจะหลับแล้วหลับแล้วอีกตัวหนึ่งหลับแล้วแต่งเสร็จก็หลับเห็นไหม <laughs> หลับแล้วนะอีกตัวหนึ่งหลับแล้วนะ เอาหัวมุดละ ครับผมก็ ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะผมก็ทำคลิปหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปของสัตว์เลี้ยงคลิปของการเกษตรแล้วก็คลิปของการท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็คลิปของการทำอาหารแล้วก็คลิปของอ่านหนังสือธรรมะนิทานอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ